สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เจอบ่บัดนี้ ปิกนิกแล้ว โอ้ยหลามาแล้ว
เอา นี่พ่อบี้บ้านได้อยู่ล่ะพ่อบี้
อะไรคะ เรียกพ่อไหมลูก เรียกพ่อไหมลูก
ถวายกระเบียงถวายกระเบียง
เรียกพ่ออะไรลูก
แจกพ่อบี้พ่อบี้ก็แม่เต๋า
แน่
อย่าเอาซองล่ะยิ้มเด้อล่ะสิมาเก็บน้ำอยู่
โอ้
จ้า เอามาได้แล้ว
<laughs>
อลิสได้แล้วปะ
ลิขสิทธิ์นะครับ แอดมิน กรุณาออกจากพื้นที่ด้วยครับแอดมินเต๋าออกจากพื้นที่หน่อย อย่าไปอะไรขนาดนั้นผม ขอสงวนสิทธิ์นะครับสิทธิส่วนบุคคลนะครับแอดมิน
โอ้ย ถ่ายปุ๊บก็ได้ซ่องขาวปั๊บเลยวะ เออเน่าวะ หักขนาด ลูกสาวหลาคอย ทั้งคางทั้งคางทั้งคาง ข้างรถข้างรถ ข้างรถข้างรถนี่นี่ มาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้ สวัสดีพี่ยังจีคนสวย ตายแล้ว
โอ้ยอันนี้อาบน้ำเลยเด้อจ้า อาบน้ำเลยเด้อ
ยุ่งครบปะล่ะ ไปนอนอยู่เต็นท์บ่ สวัสดี นี่ เอาท่านแล้วมาเซนนท์
ยังเลยจ้ะเรากำลังเฮีย นะ แต่กับ
กินน้ำกินน้ำมันนี่ มันกินก้อนข่อยก็ได้กินกันยางอยู่
เอาพอก็อยู่เหมือนแท้
แจกอ้ามาเดียวสักหาซ่องแค่นั้น แจกอ้ามาเดียวหาซ่องเลย
เบิดแจกแน่นอน
โอ้แจกตอนนั้นไปหน้าเวทีแจกตอนโชว์น่ะเตี๋ย
อ๋อแจกตอนที่ออกมาบ่ายผ้านี่ไหมโอ้ เบิดแท้
ไปแจกพอการก่อนไปแจกพอการก่อน
เอาไว้แต่แจกตอนนั้นแต่งหน้าออกไปบ่ายผ้านี่ไหมก่อนที่ขึ้นเวทีไหม แจกยูทูบเบอร์เขานี่ล่ะ
เอาไปแจกพอการเลย
แจกหมอลำแจกหมอลำนี่ล่ะ
แจกหมอลำมาละ
หมอลำเนาะ หลายคนอยู่
เอาแจกหมอลำบ่ ฮะเดี๋ยวเขาบอกว่าแจกหมอลำบ่เฮาบ่แม่นหมอลำเฮาจะขึ้นอะไร เอาไปแม่
มาน้ำหมอลำก่อนล่ะ
เฮาบ่แม่นหมอลำเด้ เขาแจกหมอลำเขามา
เห็นบุญน้ำเภอ
กับว่าเด้อเนาะ บ่ว่าเนาะ
บุญน้ำมีหลาครับพี่
พี่ ไปเลย ตรงไปตรงไปตรงไป นั่นละ
เอาเจ้าเต้าป่วยแล้วแต่ไอ้หมู่บ้านคนเมืองของข่อยบักไร เจ้าก็น่าหาย
น้องไข่ไปน่ะ
เข้าแล้ว
หายแล้ว
บ่น่า
เสาแล้วจีแม่
บ่น่าหายเลยบ่น่าหายเลยยอดวิวกำลังขึ้นแม่ให้เฮาแม่
แต่กูตายเลยบอ
พี่มันเดี๋ยวมียาอีกบ่ มียาอีกบ่เอาไว้เรากินอีกแม่
เจ้าใครบ่ข่อยเอาเจ้าสองชุดน่ะ
ใช่เลย
ให้เราได้นอน
แม่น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 เออ ไอ้เจ้าน่าจะใครยักสองมือยอดวิวตัวไข่กำลังขึ้น
อิงเขาไม่ให้พ่อหายเขาจะ
เดี๋ยวเอายามาให้อีกเด้ออย่าเฝ้าเสา
พ่อไม่ได้คืนคืนนี่เนาะ
สองมือนี่ครับ
อินเปลี่ยนไป
เจ้าต้องกินยาให้มันหายขาดก่อนเจ้าค่อยเสา
เศร้าแล้วเป็นไง ไอ้กินยาข่อยแม่ใครไป
พี่การมาอันโออินไปหนาเด็กๆโออินเก่าหนาเท่าเท่า
เจ้าต้องกินยาให้มันหายขาดก่อน
หายแล้วหายแล้ว
โอ้ยแล้วหายแล้ว
ยังประสันเหรอ
เบิ้งขาเนี่ยรีบเบิ้งแล้ว
สองวันที่เท่าไหร่นี่12นี่ใช่ไหม
โอ้ ใช้ที่ได้รถตู้เราได้ลูก
สีเดียวกับอุ๋งอิงเลย
ตู้
มันเจอไม่พอเลยนะ มีคนฝากตังค์มาให้1,000
เปิดไฟแจ้งๆแน่
เราสอบอยู่สลัว
ใส่
โอ้ยเอาถือไปถือไป
ถ้ามันก็ชัดเปิดไฟแจ้งๆแน่
เราสอบอยู่สลัวสลัวตัว
รอเด็กในสังกัดมาไง
ไอ้อยู่มันมืดเตี๋ย
อ๋อพออีก
ปาดคนเสิร์ฟกาแฟแม่
มีคนฝากตังค์มาให้หนู1,000
เออแม่นไอทีไปเอาตังค์ในกระเป๋าแม่1,000 บาทแม่เลขาฝากให้ เลขาคิมฝากมาให้
เนี่ย นี่มาต่อรองให้เขาในหลา2,300นะ
แม่นมื้อนี้พ่อกันใช้หมานเนี่ยมื้อเนี่ย
เอานี่ดิ เด็กเจ้ามาแล้ว เขาหาเล่มไหม พ่อเอก
มันซื้อหยังบุ
เขาหาเล่มได้แล้ว
อยู่ในนี่ละ เออ
พอการใช่บ่ขึ้นหอดเลย
เดี๋ยวก็ มาเอาเงิน1,000ไปเลยดิ
สวัสดีครับ
ขึ้นหอดข่อยเลยเนาะ อักอยู่อักกินเนาะ
ไปติดตามข่าวอยู่
อันนี้ของ
เอ้า มากระรับกับ2,000 ละแหม
แม่เลขา เลขาแม่เลขากิน
อักอยู่อักกินเด้อ
แค่นี้แล้ว
มาถึงก็หมานเลย
อันนี้คือหยัง
มาถึงก็หมาน 2,000
มาถึงก็หมานเลยเห็นไหมน่ะ
อันนี้ใคร
อัน1,000 น่ะเลขากิน
เดี๋ยวจะบอกซื้อ มันอยู่ในนี่ซื้อมันอยู่ในนี่
พอกันใช่พอกันใช่อักอยู่ปันบอบเอาโลด
แม่สิไปใส่
อันอยู่จะได้มาขึ้นก่อนนอก เจ้าว่ามาถามข่าวก่อนแล้วมาขึ้นนี่
บ้านคนเขาไปอยู่เจ้านอน
พี่ให้ไอทีเอาอันเขาจี้มาให้
กินยาแล้วก็นอนขึ้นนี่
โอ้ยมื้อนี้หน้าตาสดใสอะเนาะมื้อนี้
นอนหลายเด้
พอสุดแสงไหนข่อยกลับมาเด้
มีคนขับรถเด้ ขับรถเด้
<laughs>
เจ้ากล้ากินบ่ไอทีมันเอาเขาจี้มาวางไว้ให้แล้วมันก็ไปเลยมันบ่บอกเจ้าว่าเจ้าบ่อยู่
ข้าวจีที่ไหน เมื่อคืนนี่เหรอ ไม่รู้
วางตรงไหนลูก
ไปสองมือจอยเลยเนาะ
เออแล้วก็
ขารีบตัวแม่หน่อย
โอ้เขา
ขารีบ
กะเพราอีหยังสองตอนหนึ่งแหม ที่ไหนขาย ที่ไหนขายจะไปตบมัน
กะเพราสองตอน
กะเพรานับเนี่ยประมาณ4 สินนี่แหละเฟกซื้อมาเมื่อคืนนี่ จะหูบ่ว่าหน่อยบ่น่ะ
เข้าไลฟ์บ่บัดนี้
เข่าบักหลายหนึ่ง เขาขายข่าวไงเขา
เยี่ยสุดท้ายโดยแต่ว่าซีตอน
เออ
นี่ค่ะ
เอากล่องของก็บอกง่าย
แม่ปีชื่อไหม
เอาครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ หาเงินใส่ซองก่อนบัดนี้ โอเคครับสวัสดีครับ
ซ่องแล้วมัน 42มันบอก
คลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับ เข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับ9วัน9คืนราคา
999 บาทค่ะ
999 บาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ต้อนรับปีใหม่ค่ะ 190 บาทค่ะ
119 บา
190 บาท
ท หยอกหยอกราคา119 บาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ 129 บาท
129
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
เพชรบ้านแพง
เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ 26 ปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียร์ไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งแม่เขายืนเมาแม่น้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่ 4 เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ 26 อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่3เพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนเมาไหมน้องรวมหมดเป็น4เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต ทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับ999 บาทเหมาไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ